ผมในสุนทร สินดำรงรักษ์ ได้มาครั้งแรก ไม่เคยรู้จักวัด วัดป่าเจริญราษฎร์วันศุกร์ก็ แอบมาดู
ไม่ค่อยได้ยินโยม อ่ามาใกล้ๆ
วันศุกร์ก็ แอบมาดูก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนถามถามเพื่อนรุ่นน้อง แล้วก็บอกอยู่ตรงนั้นตรงนั้นก็มา มาก็ไม่ได้คุยใครไม่เจอใครไม่รู้จักใคร เสร็จแล้วก็ ตั้งใจว่าเออ ลูกก็ไม่อยู่ ก็ เดี๋ยวบอกอีกอย่างเป็นมะเร็งขั้นที่สี่ ขั้นสุดท้าย ร่างกายอ่อนเพลีย ก็ตั้งใจว่าเอออยากมานะ ก็เออ ช่วงนี้ฉีดยาอยู่ ทำยังไงลูกก็ไม่อยู่ ไปปฏิบัติธรรมที่วัดธรรมวัน ไม่กลับ เลยตัดสินใจว่าเออ เราไม่ป่วยกายป่วยจิตไม่ป่วย ขับรถไปเมืองกาญทองผาภูมิเองเลย ฉีดยาเสร็จ เอ๊ะ มันก็ยังไหวนะ โทรศัพท์บอกแฟนเลยเก็บเสื้อผ้า พรุ่งนี้จะมาวัด เช้า ก็รู้สึกดีมาก นึกไม่ออกพูดครับ ก็มาที่นี่ก็รู้สึกว่าได้ความรู้ได้ดีมากแล้วก็ เจอหลวงพ่อ ก็ ช่วยแนะนำ หลายๆอย่าง คือที่ว่านั่งได้เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปแข่งจะเอาที่หนึ่งอะไรก็พยายามนั่งไปเรื่อยๆก็ตั้งจิตว่าจะนั่งให้ได้สามชั่วโมง ว่าสุขภาพเราไม่ดีนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าถ้าบุญได้ก็คงต้องได้สามชั่วโมงก็นั่งนั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนแรกๆก็ปวดนะชั่วโมงแรกปวดมาก ปวดขยับ เสร็จแล้วก็ ตั้งใจว่าในอดีตเคย เคยขับรถอุบัติเหตุชนอัดก๊อปปี้ ก็ ถ้าใครเห็นรถก็เรียกว่าตายนะ ต้องใช้สิบล้อสองคันยืดออก งัดขัดถ่างไม่ได้เลย เพราะมันสุดๆแล้วหายใจไม่ออกด้วยตกน้ำก็ตายไฟไหม้ก็ตาย ก็นึกว่า เอ๊ะตอนรถชนเนี่ยเราเจ็บกว่านี้เรายังทนได้ ถึงวันนี้เจ็บแค่นี้ก็ต้องทนได้ นั่งนั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ หลังๆนี่ก็ไม่ค่อยปวดแล้ว ก็เข้าใจว่าสี่โมงแล้ว เออน่าจะครบแล้วนะ ก็เลยออกหันไปดูอีกหกโมงเย็นพอดี ก็ผมว่า สุขภาพเนี่ย ไม่ไม่สำคัญเท่ากับจิตใจเรานะถ้าเราตั้งใจสุขภาพเป็นรอง นะสภาพร่างกายเป็นรอง จะเจ็บป่วยหรืออะไรเนี่ย คือเป็นรอง ผมว่านะคนอื่นยังไงไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าบางครั้งผมจะทำอะไรบางทีลุกไม่ไหวอะไรเนี่ยมึนหัว อะไรเงี้ยนะ ก็ตั้งจิตว่า กายป่วยใจเราไม่ป่วยจิตเราไม่ป่วย เราไม่ป่วยเราไม่เป็นไรเราไปได้ก็ไปได้ ถ้าทำได้ทุกคนนะ